โอเค สวัสดีครับ สักครู่นะครับทุกคน รอสักครู่นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ ขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงกันสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกช่องทางสวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค บ้านดำมาแล้วนะฮะ รอสักครู่นะครับทุกคน รอสักครู่นะครับ โอเค โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะทุกคน โอเค บ้านดำมาแล้ว แดงมาแล้วนะฮะ ฟ้ากำลังมาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ IG เริ่มได้ แล้วก็ส้ม มีทุกที่ โอเค ใครเข้ามาแล้วนะครับขออนุญาตนะครับทุกคน เช็คภาพเช็คเสียงกันสักครู่นะครับ ว่าตอนนี้นะครับภาพและเสียงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเจอครั้งแรกผมชื่อตินนะครับ จากช่อง Robka Channel นะครับ สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทุกคนวันนี้ครับเป็นไลฟ์แรกประจำปี 2025 นะครับ เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีโปรอะไรบ้าง รับรองครับว่าแต่ละโปรเนี่ยแจ่มแน่นอนนะครับ และราคาเนี่ยโดนใจใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ไปเดินเล่นก็ดีครับ หรือว่าใส่ไปเที่ยวเนี่ยก็ยิ่งดีนั่นเองนะครับทุกคนกับวันนี้ครับรองเท้า Puma นะครับมีทั้งหมดหลากหลายคู่มากมายนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้ใครมาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากเช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะเราจะใครเจอครั้งแรกผมชื่อตินนะครับจากช่อง Robka Channel นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอเค สวัสดีนะครับ ทุกช่องทางน่าจะพร้อมเพรียงกันแล้วนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตเช็คก่อนนะผมไลฟ์ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นบ้านส้มนะครับ บ้านฟ้า บ้านแดง บ้านดำนะครับ ทุกคนมาครบทุกช่องทางแล้วนะครับ ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ครับทุกคนกับโปรปีใหม่เนี่ยเป็นไลฟ์แรกของปีครับกับช่อง Robka Channel นะครับ รับรองครับว่าแต่ละคู่เนี่ยโดนใจวัยรุ่นอย่างแน่นอน แล้ววันนี้ครับใส่ไปไหนก็ได้คอนเซ็ปต์ของเราคือใส่ไปไหนก็ได้ครับ ใส่เดินเล่นก็ได้ ใส่ทำงานก็ได้ ใส่ออกกำลังกายก็ดีนะครับทุกคนกับรองเท้า Puma ของเราวันนี้นะครับ ทุกคนโอเคใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับว่าวันนี้ภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกช่องทางเลยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนรอเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะผมขออนุญาตเช็คสัญญาณก่อนนะครับเราไม่ได้มาไลฟ์มา หลายวันเนาะวันนี้เป็นวันแรกของปีนะครับทุกคนวันแรกของปีนะครับ ให้เข้ามาแล้วฝาก เช็คภาพให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะทุกคนใครเข้ามาแล้วรอเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเช็คอีกแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนสวัสดีครับใครเพิ่งเจอครั้งแรกผมชื่อตินเนาะจากช่อง Robka Channel นะครับไลฟ์สดแบบนี้ครับทุกคนรับประกันก่อนนะครับว่าวันนี้ครับมีโปรโมชั่นพิเศษ ใครรอนะครับรับรองครับว่าราคาเนี่ยโดนใจแน่นอนนะครับทุกคนโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับกับรองเท้าของแท้แน่นอนนะครับจาก Puma นะวันนี้เป็นของ Puma นะครับทุกคนนี่ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนคู่แรกนะครับทุกคนโอเคไหมนี่คือคู่ที่1นะครับขอดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับหรือว่าใครสนใจนะครับโปรวันนี้นะซื้อที่เรานะครับจาก Robka Channel นะ add เข้ามาบ้านเขียวนะครับมีส่วนลดอีกมากมายครับแล้วก็มีของแถมอีกด้วยนะครับทุกคนแต่รับประกันว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับโอเค ขออนุญาตเช็คภาพเสียงสักครู่นึงเนาะใครเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับภาพและเสียงน่าใช้กันนะครับทุกคนโอเคถ้าเกิดวันนี้ครับผมพลาดเม้นใครไปนะครับหรือว่าใครคอมเมนต์มาแล้วผมไม่ได้อ่านขออภัยด้วยนะครับโอเคแล้ววันนี้ครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแคปภาพตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ส่งมาที่บ้านเขียวได้นะครับทุกคนรับรองครับว่าวันนี้ สินค้าเนี่ยเป็นของใหม่ครับผลิตปีนี้ผลิตปีที่แล้วนะครับประมาณปลายปีอย่างแน่นอนครับทุกคนรับรองว่าเป็นของดีของแท้ราคาถูกนะครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับโอเควันนี้ครับทุกคน รองเท้าของเราเนี่ยเป็นของที่เพิ่งผลิตเนาะประมาณปลายปีที่แล้วครับทุกคนรับรองครับว่าวันนี้ใครสั่งกับผมไปนะได้ของแท้มือหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกก่อนเลยนะครับวันนี้เป็นคู่เรือธงของเราเลยก็คือรุ่นนี้ครับ Puma Disable นะครับทุกคนสีดำสดใสเงี้ยครับสีดำนะเห็นไหมเฮ้ยพรีเมียมไหม มีความเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นหนังนะครับทุกคนเห็นไหมเป็นหนังนะครับเห็นไหมสวยไหม สวยใช่ไหมครับเป็นของใหม่นะครับทุกคนให้ดูราคาก่อนนะครับคู่นี้ครับราคา อยู่ที่ 2,900 บาทนะครับทุกคนคู่นี้ที่ 2,900 บาทนะครับแต่ก่อนอื่นนะวันนี้ขอพูดอนุญาตพูดโปรนิดนึงถ้าเกิดวันนี้ครับใครสนใจของเรานะครับสามารถแคปภาพตรงนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมีอีกหลายคู่แคปตรงนี้ปุ๊บส่งไปที่บ้านเขียวไม่ว่าใครจะมาจากบ้านดำบ้านแดงบ้านส้มนะครับหรือบ้านฟ้าเนาะหรือจะเป็นอีกช่องทางอะไรช่องทางที่ผมไลฟ์นะครับจาก Robka Channel นะครับใครเจอครั้งแรกผมชื่อตินนอกจากช่อง Robka Channel นะครับทุกคนโอเควันนี้ครับถ้าเกิดใครสนใจคู่ไหนเนี่ยหรือว่าฟังไปแล้วรู้สึกว่าสนใจคู่นี้อยากได้รายละเอียดนะครับก็สามารถจะแคปภาพตรงนี้เลยแล้วก็ส่งมาที่บ้านเขียวนะครับผมเนี่ยมีทีมแอดมินคอยตอบอยู่นะครับทุกคนวันนี้ราคาพิเศษครับราคาถูกกว่าป้ายเป็นการฉลองเรียกว่าไงเป็นไลฟ์แรกของปีแล้วกันนะครับสำหรับปี 2025 เนาะเป็นไลฟ์สดแรกของปีนะครับกับคู่นี้นะครับทุกคนราคาเริ่มต้นเนี่ยราคาเริ่มเปิดตัวเนี่ย 2,900 บาทนะครับดูนะครับดูอีกทีหนึ่งเชือกเนี่ยเป็นสีขาวเห็นไหมครับทุกคนและเป็นเชือกที่แบบว่าผมเลยครับผูกเนี่ยบางคนเนี่ยเดินเดินใช่ไหมรองเท้าอ่ะชอบเชือกหลุดใช่ไหมครับเพราะว่าเชือกเนี่ยมันมีความลื่นแต่เนี่ยครับเชือกเขาเนี่ยมันมีความที่เรียกว่า ไม่ลื่นจนเกินไปสามารถที่จะไม่หลุดง่ายตอนที่เราเดินนะครับทุกคนแล้ววันนี้คู่นี้เปิดตัวอยู่ที่ 2,900 บาทครับทุกคนแต่วันนี้ครับเราไม่ขายครับถ้าเกิดใครแอดเข้าไปช่องทางบ้านเขียวเนาะทุกคนวันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2,900 บาทใช่ไหมครับวันนี้เราไม่ขายครับเราขายแค่เพียง 2,490 บาทครับแต่เดี๋ยวก่อนครับวันนี้ครับสำหรับไลฟ์สดแรกของเราในปีนี้นะครับทุกคนผมบอกเลยครับว่าคู่นี้ครับจาก 2,900 บาทเราไม่ขายใช่ไหมลดเหลือแค่เพียง 2,490 บาทก็ยังไม่ขายครับทุกคนอยากฟังราคาจริงหรือยังครับแต่ก่อนอื่นนะใครสนใจนะครับสามารถแอดเข้ามาที่บ้านเขียวได้ก่อนนะครับแคปภาพนี้เข้ามาเลยแล้วก็แอดมาที่บ้านเขียวนะครับทุกคนคู่นี้นะครับผมขายอยู่ที่ 2,490 บาทครับแต่ครับถ้ามาที่บ้านเขียวนะยังไม่พอครับลดเพิ่มอีกครับเหลือแค่เพียง 2,190 บาทครับ และที่สำคัญนะครับทุกคนยังมีโปรลับในบ้านเขียวนะรับรองครับว่าได้ราคาดีกว่านี้พร้อมของแถมอีกมากมายครับเช่นครับวันนี้ครับซื้อของเรานะครับได้แน่นอนครับถุง1อันขอชมหน่อยครับแล้วก็ถุงเท้าอีก1คู่นะครับทุกคนนี่เราจะส่งถุงนี้ไปคู่กับ รองเท้าด้วยนะครับทุกคนมีทุกไซส์ทุกเบอร์นะครับทุกคนเบอร์เริ่มต้นก็มีเบอร์ใหญ่ก็มีเบอร์เริ่มต้นเป็นเบอร์4เนาะมีทุกเบอร์นะครับมีตั้งแต่เบอร์4เป็นต้นไปถึง12นะครับทุกคนประมาณนี้เนาะแล้วถ้าเกิดเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเหลือน้อยแล้วนะครับทุกคนก็ต้องรีบจับจองกันหน่อยนะครับโอเคคู่นี้นะเราแถมถุงนี้ไปด้วยแล้วก็ วันนี้ครับใครเป็น10คู่แรกของคู่นี้นะครับใครเป็น10คู่แรกของคู่นี้นะผมแถมถุงเท้าพูม่าคู่หนึ่งมูลค่ากว่า200บาทนะครับโอเคไหมโอเคไหมวันนี้นะครับทุกคนถ้า ราคาไลฟ์สดเนี่ยคือ 2,490 บาทจากราคาเต็ม 2,900 ใช่ไหมแต่ครับแอดเข้ามาแล้วเนี่ยเหลือแค่เพียง 2,190 บาทครับแต่ยังมีโปรลับอยู่นะถ้าแอดเข้ามาบ้านเขียวจะเห็นโปรลับอีก1โปรแล้วก็แถมถุงเท้าให้1คู่แล้วก็ถุงกระดาษเมื่อกี้ด้วยนะครับจากคู่นี้นะจาก 2,900 เหลือแค่เพียง 2,190 บาทนะครับใครสนใจสามารถที่จะแคปภาพตรงนี้ได้แล้วก็ส่งไปที่บ้านเขียวนะครับใครมาจากบ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้าสามารถทักทุกช่องทางได้เนาะเกิดวันนี้ผมไม่ได้อ่านแชทใครผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมหลายๆช่องทางมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคเป็นรองเท้าคู่แรกประจำปี2500โทษที2025นะครับเป็นไลฟ์สดแรกนะวันนี้ราคาพิเศษไปเลยนะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับราคาพิเศษนะครับทุกคนใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไลฟ์สดด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับใครเจอครั้งแรกเนาะผมชื่อตินนะครับทุกคนจากช่อง Robka Channel นะครับไลฟ์สดอย่างนี้นะครับเป็นประจำนะครับทุกคนโอเค เอาใหม่คู่นี้นะครับ โอเคเอาอีกสักรอบนึงครับคู่นี้นะครับทุกคนจากราคาเปิดตัวเนี่ย 2,900 บาทนะครับนี่เป็นของใหม่นะผลิตไปปีที่แล้วนะครับทุกคนเห็นไหม 2,900 บาทนะครับคู่นี้ราคาเต็ม 2,900 บาทแต่วันนี้ครับ พิเศษในไลฟ์สดนี้เหลือแค่เพียง 2,490 บาทครับแต่ยังไม่พอครับวันนี้ใครแอดเข้ามาที่บ้านเขียวนะครับทุกคนรับพิเศษไปอีกเลยนะครับเหลือแค่เพียง 2,190 บาทนี่ยังไม่รวมโปรที่เป็นรวมโปรส่งฟรีแล้วก็โปรลูกค้าครั้งแรกนะทุกคนใครเข้ามาแล้วนะครับรับรองว่าราคาเนี่ยโดนใจแจ่มอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็แถมถุงเท้าฟรีอีก1คู่นะครับของ Puma เนาะมูลค่ากว่า200 บาทแล้วก็ เขาเรียกว่าไงนะ ถุงกระดาษของ Puma ของแท้จากช็อป 100% เลยนะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่นะครับว่าตอนนี้ทุกช่องทางน่าจะได้คุณภาพเสียงกับคุณภาพภาพที่โอเคแล้วเนาะไม่มีแบบช่องไหนขัดติดขัดใช่ไหมครับทุกคนโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับให้เข้ามาแล้วใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะแคปภาพเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคมีทีมแอดมินรอตอบอยู่นะครับทุกคนโอเคคู่นี้ครับจาก 2,900 บาทนะมีหลายสีครับมีสีดำมีตรงนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็มีคำว่า Puma เห็นไหม ราคาเต็มนะครับ 2,900 บาทนะครับรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Discipline นะครับทุกคน Disciple พอดี Disciple นะครับทุกคนโอเคไหมแปลว่าการเลี้ยงนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเป็นแบบเป็นหนังนะครับเป็นหนังทั้งอันเนาะอันนี้จะเป็นยางนะครับตรงนี้จะเป็นหนังนะครับทุกคนหนังนะฮะสวยงามนะครับสวยงามไม่เป็นหนังนะครับนี่เป็นเย็บเห็นไหมเย็บการเย็บเนี่ยเขาเรียกว่าไงมีความประณีต โอเคนะครับทุกคนข้างในก็จะเป็นหนังอย่างนี้เลยนะครับนี่ ของแท้แน่นอนนะครับโอเคก็จะประมาณนี้กับคู่นี้เนาะแอดเข้ามาที่บ้านเขียวนะครับเหลือแค่เพียง 2,190 บาทแล้วก็ของแถมอีกมากมายนะครับโอเคใครสนใจคู่นี้นะครับทุกคนอย่ารอช้าครับเดี๋ยวจะไปแล้วนะ เบอร์เริ่มต้นคือเบอร์4นะครับทุกคนเบอร์เริ่มต้นคือเบอร์4และเบอร์ใหญ่สุดคือเบอร์12นะครับใครสนใจก็สามารถที่จะแคปได้นะครับทุกคนให้ดูอีกทีนึงเนาะรุ่นนี้นะครับไหนดูพื้นก่อนนะครับเห็นไหม นี่คือข้างๆนะครับข้างๆนะครับนี่ มีคำว่า Puma ด้วยนะครับทุกคนโอเคของแท้แน่นอนนะครับโอเค ย้ำมันใครสักหนึ่งครั้งครับจากราคาเต็ม 2,900 บาทนะครับเหลือแค่เพียง 2,190 บาทนะครับพร้อมโปรโมชั่นอีกเยอะแยะมากมายแอดเข้ามาที่บ้านเขียวได้เลยนะครับโอเคคู่แรกผ่านไปแล้วครับทุกคนใครสนใจนะครับรีบแคปเข้ามานะเพราะเบอร์เนี่ยผมบอกเลยครับว่าของเนี่ยมีไม่เยอะแล้วนะครับทุกคนถ้าเกิดวันนี้ใครพลาดแล้วก็รับรองครับว่าน่าเสียดายนะครับคู่นี้คือสีดำนะครับคู่ที่1คือสีดำนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปคู่ต่อไปแล้วนะครับคู่ที่สีดำผ่านไปแล้วนะฮะทุกคนโอเค โอเคแอดมินเรารอตอบอยู่นะครับทุกคนโอเครุ่นนี้ครับ โอเค รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีสีเขียวครับเมื่อกี้เป็นสีดำใช่ไหมอาจจะดูแบบว่าสีดำมันจะแบบว่าคนใส่เยอะเกินไปแล้ววันนี้อยากจะฉีกบ้างครับทุกคนหรือว่าใครจะตามกระแสหนังที่เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งเนาะก็สีประมาณนี้ใช่ไหมครับสวยๆทุกคู่วันนี้รับประกันครับว่ารองเท้าผมเนี่ยสวยทุกคู่อย่างแน่นอนนะครับขออนุญาตดูสีดำคู่กับเมื่อกี้หน่อยนะครับ ขอข้างเดียวโอเค ดูนะครับทุกคนนี่นะฮะมันจะมีอย่างนี้เนาะอีกสีนึงจะเป็นสีน้ำตาลนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะใครสนใจดูสีน้ำตาลสามารถที่จะ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับทุกคนโอเคไหมโอเคไหมครับทุกคนโอเคนะสวยไหมครับทุกคนถ้าสวยขนาดนี้นะครับสามารถที่จะแคปหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็แอดเข้ามาที่บ้านเขียวนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยมีทีมแอดมินคอยตอบอยู่นะครับวันนี้ราคาเต็มนะครับ 2,000 กว่าบาทนะคู่เมื่อกี้เนาะ 2,900 บาทวันนี้ครับทุกคนจัดโปรนะครับใครแอดเข้ามาบ้านเขียวเนี่ยเหลือแค่เพียง 2,190 บาทนะครับรวมโปรโมชั่นส่งฟรีแล้วก็ ส่งฟรีได้อีกครับทุกคน ส่งฟรีแล้วก็มีของแถมอีกมากมายนะครับเช่นถุงเท้าแล้วก็ถุงกระดาษนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อคู่นี้นะครับคู่นี้ก็เป็นรุ่น Puma Discipline เหมือนกันนะครับเป็นคู่สีเขียวนะครับทุกคนเห็นไหมสวยไหมเห็นไหมครับว่าสวยนะครับทุกคนดูเห็นไหม ปึ๊บนะครับ โอเคนะฮะคู่นี้นะครับก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะครับทุกคนเห็นไหมดูพื้นก่อนนะครับ โอเคไหมนี่เป็นของใหม่หมดนะครับผลิตไปปีที่แล้วนะครับทุกคนรับรองครับว่าอายุเนี่ยยังใหม่มากๆรับรองครับว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับโอเคทุกคนรุ่นนี้ครับให้ดูราคาก่อนนะครับราคาเปิดตัวนี่คือ 2,900 บาทนะครับทุกคนแต่วันนี้ 2,900 เนี่ยเราไม่ขายนะครับใครเจอครั้งแรกนะครับขออนุญาตแนะนำตัวสักหนึ่งครั้งนะผมชื่อตินนะครับจากช่อง Robka Channel นะครับมีหลายช่องทางนะมีทั้งบ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านเขียวนะครับทุกคนแต่ใครสนใจเนี่ยสามารถแคปตรงนี้เข้ามาได้แล้วก็โยนไปที่บ้านเขียวนะครับผมจะมีทีมงานรอตอบอยู่นะครับโอเคนะฮะโอเคทุกคนดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ โอเครุ่นนี้นะครับทุกคนรุ่นนี้นะฮะ ปึ๊บนะฮะสวยไหมสวยไหม จากราคาเต็มนะครับทุกคนฟังราคาสักหนึ่งรอบนะ 2,900 บาทนะครับนี่เห็นไหมเห็นพูม่าตรงนี้ไหมครับทุกคน โอเคไหมโอเคไหมอันนี้เป็นของแท้นะครับของแท้นะครับโอเคจากราคาเต็มนะครับ 2,900 บาทครับทุกคนแต่วันนี้เราไม่ขายครับเฉพาะราคาในไลฟ์สดวันนี้นะครับเป็นไลฟ์แรกของปีนี้เนาะเหลือแค่เพียง 2,490 บาทครับแต่ว่าวันนี้ครับถ้าเกิดใคร add เข้ามาบ้านเขียวนะจากราคา 2,400 เนี่ยเหลือแค่เพียง 1,190 บาทครับพร้อมรับถุงครับถุงเรียกว่าไงถุงพูม่านะครับทุกคนขอดูอีกทีนึงนะครับโอเคเราจะแถมนี้ไปทุกอันนะทุกคนทุกออเดอร์จะมีถุงแบบนี้แถมไปด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนการันตีได้ว่า นี่คือของแท้แน่นอนนะครับทุกคนโอเคไหมถุงนี้อยู่ในกล่องด้วยนะครับแล้วก็มีรองเท้าทุกไซส์นะอันนี้จะมีเบอร์ตั้งแต่เบอร์4เหมือนกันนะครับเบอร์4ถึงเบอร์12นะครับทุกคนแต่ต้องย้ำก่อนว่าถ้าเป็นเบอร์พวกนี้อาจจะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเบอร์เล็กๆกับเบอร์ใหญ่เนี่ยอาจจะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับทุกคนโอเคไหม จากราคาเต็มอ๋ออีกรอบนึงเนาะ 2,900 บาทครับทุกคนวันนี้ครับผมจัดให้ทุกคนครับราคาดีเลยครับไลฟ์สดนี่เหลือแค่เพียง 2,490 บาทแต่ครับถ้าเกิดวันนี้ครับใคร add เข้ามาบ้านเขียวเนาะ จะเหลือแค่เพียง 1,190 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับสามารถที่จะ ทักเข้ามาได้นะครับทุกคนรับประกันเลยครับว่าของแท้อย่างแน่นอนนะครับของแท้ ป้ายแดงอย่างแน่นอนนะครับรับรองเขาเป็นของดีของแท้ผลิต ไม่นานนะครับทุกคนโอเคไหมโอเคสวัสดีครับใครเพิ่งเข้าครั้งแรกนะผมชื่อตินเนาะจากช่อง Robka Channel นะครับโอเคสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับโอเคเราสักครู่นะฮะทุกคนโอเค พรุ่งนี้เป็นไงบ้างพรุ่งนี้เป็นไงบ้าง โอเคครับทุกคนมารุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น Puma Disable นะครับทุกคนจากราคาเต็ม 2,900 บาทนะครับทุกคนแต่รุ่นนี้นะเป็นเบอร์ 8.5 นะครับมีความยาวประมาณ 27 เซนนิดหน่อยครับประมาณ 27.5 เซนนะครับโอเคขอดูให้แน่ใจเนาะ 27.5 เซนติเมตรนะครับทุกคนใครเท้ายาวเท่าผมเนี่ยก็คือเบอร์ UK จะเป็น 8.5 ถ้าเกิดเป็นเบอร์ US จะเป็นเบอร์ 9.5 นะครับทุกคนเบอร์นี้ก็คือยาว 27.5 นะครับสวยไหมสวยไหมนี่เป็นหนังหมดเลยนะครับทุกคนโอเคไหมจะมีด้วยกัน3สีนะครับคือจะมีสีเขียวแบบนี้สีดำแบบคู่ที่แล้วนะครับแล้วก็สีน้ำตาลนั่นเองนะครับโอเคนะครับนี่นะฮะของแท้แน่นอนนะครับทุกคนโอเคให้สนใจนะครับแคปภาพตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็แอดเข้ามาที่บ้านเขียวนะครับมีทีมงานแอดมินรอตอบอยู่นั่นเองนะครับทุกคนจากราคาเต็มอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ 2,900 บาทครับวันนี้ครับเฉพาะโปรปีใหม่นะครับทุกคนเหลือแค่เพียง 2,490 บาทแต่วันนี้เราไม่ขายครับถ้าเกิดใครแอดเข้ามาจากบ้านเขียวเนาะแอดเข้ามาที่บ้านเขียวนะครับเหลือแค่เพียง 2,190 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับแล้วก็แถมวันนี้ครับแถมถุงเท้าฟรีมูลค่ากว่า200 บาทนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนโอเคสวัสดีครับ มา ต่อเลยครับทุกคน เรารุ่นต่อไปกันต่อเลยนะครับ โอเคสวัสดีนะครับใครเพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมชื่อตินนะครับทุกคนจากช่อง Robka Channel นะไลฟ์สดทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านส้มบ้านแดงบ้านดำนะครับทุกคนไลฟ์สดเป็นประจำนะครับที่ทุกคนได้ดูรองเท้าดีๆรองเท้าสวยๆอย่างแน่นอนนะครับโอเคต่อไปครับทุกคนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เมื่อกี้ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยรุ่นเมื่อกี้ก็สวยแต่ว่าอาจจะราคายัง 2,000 อยู่เนาะอาจจะรู้สึกว่ายังแพงเกินไปแต่รุ่นนี้ครับรับรองครับว่าราคาเนี่ยถูกอย่างแน่นอนนะครับทุกคนถูกกว่าเมื่อกี้พอสมควรแล้วก็จะเป็นของดีของแท้เหมือนเดิมนะครับผลิตปลายปีเหมือนเดิมผลิตปลายปี 2024 เหมือนเดิมนะครับทุกคนโอเคไหมสวัสดีนะครับรุ่นนี้ครับทุกคนให้ดูก่อนนะครับเห็นว่าจะมีความที่เรียกว่า มีหลายเฉดสีนะครับทุกคนเนี่ย โลโก้เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้โลโก้อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นโลโก้ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีความที่เรียกว่าไงเป็นหนังแต่ว่าข้างในจะเป็นบุผ้านะครับเพื่ออะไรให้มีความระบายอากาศได้ดีมากขึ้นนะครับเวลาเราเดินนานๆเนี่ยใส่เดินนานๆใส่ทำงานนานๆเนี่ยเวลา6 7 8 ชั่วโมงเนี่ยหรือใส่ทั้งวันเนี่ยครับมันจะไม่มีกลิ่นอับนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ดูแลง่ายนะครับทุกคนรุ่นนี้นะเทคโนโลยีคือ soft foam นะครับทุกคนเวลาเราเดินเนี่ยตรงนี้ครับมันจะมีความแบบว่าบุนุ่มนิดนึงเวลาเดินเนี่ยถ้าเราเดินนานๆเนี่ยมันจะไม่เมื่อยเท้าเหมาะใครครับทุกคนเหมาะคนที่ต้องการที่แบบว่า เดินนานๆหน่อยหรือว่าใส่ทำงานนะครับหรือว่าคนที่แบบว่าชอบการท่องเที่ยวเนาะเวลาใส่เดินนะครับจะแบบว่าจะมีความ comfort ก็คือความสบายในการเดินทุกย่างก้าวนั่นเองนะครับเห็นไหมจะมีรูระบายอากาศด้วยนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณใส่คู่นี้ไปนะครับรุ่น Caracal นะครับทุกคน Caracal เนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นสี grey นะครับกับสี grey นะครับทุกคนโอเคไหม นั่นแหละครับทุกคนสวยไหมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์ 8.5 นะครับทุกคนถ้าเป็นความยาวประมาณ 27.5 เซนติเมตรนะครับใครสนใจรุ่นนี้นะครับทุกคนนะครับเปิดตัวอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับทุกคนแต่วันนี้ครับช่องเราไม่ขายครับ 2,500 ครับเหลือแค่เพียง 1,790 บาทเท่านั้นนะครับถ้าแอดเข้ามาบ้านเขียวเนี่ยรับส่วนลดเพิ่มเติมพร้อมมีของแถมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นถุงเท้ามูลค่ากว่า200 บาทหรือว่าเป็นถุงผ้านะครับทุกคนที่ถุงกระดาษที่เป็นของแท้จาก Puma อย่างแน่นอนนะครับทุกคนให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมว่าจะมีเทคโนโลยี soft foam ก็คือวันนี้ครับทุกก้าวเดินของเราเนี่ยจะมีความนุ่มนุ่มนุ่มและรุ่นนี้มีหลายสีนะครับใครสนใจสีอื่นนะครับทุกคนก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาที่ช่องทางบ้านเขียวได้นะครับเพราะมีมาขอดูไซส์ดูสีได้นะครับรับรองว่าถูกใจนะครับแล้วก็โดนใจอย่างแน่นอนนะครับเห็นไหมมีหลายสีนะครับทุกคนโอเคดูพื้นนะครับแล้วดูรอบตัวนิดนึง โอเคไหมโอเคไหมสวยไหมทุกคน สวยนะครับเห็นไหม โอเคราคาเต็มนะครับขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนราคาเต็มก็คือ 2,500 บาทแต่วันนี้ครับเราไม่ขายครับ เราจัดให้เหลือแค่เพียง 1,790 บาทครับทุกคนแอดมาบ้านเขียวนะรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะครับพร้อมส่งฟรีไปเลยวันนี้ส่งฟรีราคาดีต้นปีครับทุกคนใส่ไปทำงานก็ได้ใส่ไปเดินเล่นก็ดีครับหรือว่าใส่ไปโชว์เพื่อนเนี่ยเพื่อนจะถามว่าเฮ้ยซื้อที่ไหนเนี่ยซื้อกับผมตินครับ Robka Channel นั่นเองนะครับโอเครุ่นนี้จะมีหลายสีนิดนึงนะครับทุกคนโอเคไหม มีหลายสีนะครับทุกคนดูรุ่นต่อไปเลยนะครับรุ่นต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนโอเครุ่นนี้เป็นสีดำเนาะ จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับเทคโนโลยีเดียวกันก็คือเทคโนโลยี soft foam นะครับทุกคนให้เราเนี่ยใส่สบายทุกการเดินของเรานั่นเองนะครับทุกการเดินของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นเดินห้างหรือว่าใส่ไปเที่ยวนะครับทุกคนรับรองครับว่าไม่ว่าคุณจะเดินไกลแค่ไหนเนี่ย คุณจะไม่มีอาการเมื่อยเท้าแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับเพราะว่านี่ครับคือผ้าบุอย่างดีครับทุกคนเพื่อให้เราเนี่ยใส่เดินได้อย่างสบายใจเพราะว่าวันนี้ครับเราเดินใช่ไหมมันต้องมีกลิ่นอับแต่ว่านี่ครับผ้าเนี้ยเป็นผ้าระบายอากาศนะทุกคนเนาะเนี่ยจะมีรูระบายอากาศใช่ไหมครับทำให้เราเนี่ยเดินได้ไกลขึ้นเดินได้นานขึ้นแล้วก็เดินได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับเห็นไหมจะมีโลโก้ตรงนี้นะครับรับประกันว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับรับประกันว่าเป็นของแท้นะครับทุกคนสั่งวันนี้นะครับส่งวันนี้นั่นเองนะครับโอเคอันนี้จะเป็นพื้นสีขาวนะทุกคนเนาะจะเป็นพื้นสีขาวนะครับอันนี้จะมีหลายสีนะครับทุกคนถ้าเกิดใครสนใจสีอื่นเนี่ยสามารถที่จะทักเข้ามาที่บ้านเขียวขอดูสีอื่นเพิ่มเติมได้นะครับราคาเต็มอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับทุกคนไปพร้อมกล่องนี้เลยนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับทุกคนแต่วันนี้ครับเราไม่ขายครับเราขายแค่เพียง 1,790 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจสามารถที่จะแอดเข้ามาที่บ้านเขียวได้เลยนะครับทุกคนโอเคไหมครับ โอเคนะครับทุกคนนะฮะโอเคนะครับเห็นไหมสวยไหม ดูราคานะครับทุกคนนี่ผลิตปลายปีแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะ โอเคครับทุกคนผลิตไปปีที่แล้วทุกคู่นะครับของเราเนี่ยคือของใหม่แน่นอนนะครับการันตีเป็นของใหม่เนาะโอเคนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ โอเคขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงสักหนึ่งครั้งเนาะเหมือนจะมี ปัญหานิดหน่อยนะฮะ โอเคทุกคนมาครับรุ่นนี้ครับจากราคาเต็มนะ 2,500 บาทนะครับทุกคนเราไม่ขายครับวันนี้ครับเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับจากช่อง Robka Channel นะครับทุกคนที่ไลฟ์สดอยู่นะครับก็คือเหลือแค่เพียง 1,790 บาทเท่านั้นนะครับจากราคาเต็ม 2,500 นะยังไม่พอนะครับถ้าเกิดไอ้เข้ามาบ้านเขียวเนี่ยยังมีส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะครับถ้าเป็นลูกค้าครั้งแรกเนาะยังมีส่วนลดเพิ่มเติมอีก ไม่บอกครับทุกคนไปดูที่บ้านเขียวได้นะครับแล้วก็มีของแถมอีกมากมายนะครับทุกคนให้ดูอีกหนึ่งครั้งเนาะเห็นไหมครับว่ารุ่นนี้นะครับ มีความสวยงามนะครับทุกคนเห็นไหมว่าใส่เดินนานนะครับสำหรับคนที่ใส่เดินนานๆเนี่ยสามารถใส่ได้ดีเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Soft Foam เนี่ยครับทำให้เราเนี่ยใส่สบายนะครับทุกคนใส่ทั้งวันก็ไม่มีความเรียกว่าไงเดินทั้งวันก็ไม่เมื่อยล้านะครับทุกคนเห็นไหมพื้นเนี่ยนุ่มๆเลยนะพื้นเนี่ยนุ่มๆนะครับ โอเคนะครับเนี่ยแม้เป็นนี้เป็นพื้นแบบว่าข้างในเนี่ยบุแบบว่าเป็นผ้าตะข่ายนะครับทุกคนทำให้เราเนี่ย ระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง